ก่อนที่เราจะหลับตาในคืนนี้ ลองหยุดทุกสิ่งไว้ชั่วครู่ วางโทรศัพท์ วางความคิด วางความกังวล แล้วหันกลับมามองดูใจของเราเอง ใจที่ผ่านเรื่องมากมายมาตลอดทั้งวัน อาจเหนื่อย อาจหนัก อาจสับสน แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้เสมอคือ การกลับมาหายใจ หายใจเข้า ลึกๆอย่างรับรู้ หายใจออก เบาๆอย่างปล่อยวาง ทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ในทุกขณะ ในวันนี้ บางอย่างอาจไม่เป็นอย่างที่เราหวัง บางคำพูดอาจทำให้ใจเราเจ็บ บางเหตุการณ์อาจทำให้เรารู้สึกผิดหรือเสียใจ แต่ขอให้รู้ไว้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นครู เป็นธรรมะที่คอยสอนเราให้เติบโตจากข้างใน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเห็นตามความจริงนี้ได้ ใจเราจะค่อยๆปล่อยวางสิ่งที่ยึดไว้ ไม่ใช่เพราะไม่สนใจ แต่เพราะเข้าใจ คืนนี้ ลองยกโทษให้ตัวเอง ยกโทษให้คนที่ทำให้เราทุกข์ เพราะเมื่อเรายกโทษ เราไม่ได้ปล่อยเขาออกจากใจเราเท่านั้น แต่เรากำลังปลดล็อกตัวเอง จากความเจ็บปวดที่แบกไว้ด้วย บางครั้ง การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้หัวใจ เมื่อเราให้อภัย เราจะเริ่มเข้าใจว่า ทุกคนล้วนมีเหตุและผลของการกระทำ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบรวมถึงตัวเราเอง ตอนนี้ ลองกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง หายใจเข้า รู้สึกถึงความสงบที่ไหลเข้าสู่กาย หายใจออก รู้สึกถึงความเบาที่ค่อยๆคลี่คลาย ทุกลมหายใจ คือการปลดปล่อยความเหนื่อยล้า ทุกลมหายใจ คือการคืนชีวิตให้ใจเรา เราไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ปัญหามากมายไม่ได้ต้องการคำตอบคืนนี้ แค่ต้องการการพักของใจ เมื่อใจพัก ปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตตั้งมั่นในปัจจุบัน ความสุขย่อมเกิดขึ้น เพราะอดีตได้ผ่านไปแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง มีเพียงตอนนี้ที่เราสัมผัสได้จริง ขอให้คืนนี้ เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความสงบเล็กๆในใจ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องพยายาม แค่รู้ว่าเรากำลังหายใจอย่างมีสติ และยอมให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ก่อนจะหลับตา ลองแผ่เมตตาออกไปเงียบๆ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปลอดภัย และหลับอย่างสงบ ขอให้คนที่เรารัก มีความสุข และอยู่ในความสงบเช่นกัน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย พ้นจากทุกข์ และมีใจที่เย็นลง เมื่อเราส่งเมตตาออกไป ใจเราก็ได้รับเมตตานั้นกลับมาเช่นกัน เหมือนแสงเทียนดวงหนึ่ง ที่จุดแล้วไม่ดับ แต่ส่องแสงต่อไปในใจของเรา ตอนนี้ให้ความสงบค่อยๆโอบล้อมรอบตัว เหมือนสายลมเย็นที่พัดผ่านใจเบาๆ ไม่มีสิ่งใดต้องทำ ไม่มีสิ่งใดต้องคิด มีเพียงการพักอย่างแท้จริง คืนนี้ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเข้มแข็ง แค่ปล่อยให้หัวใจได้พัก แล้วพรุ่งนี้ เมื่อแสงเช้าเริ่มต้นใหม่ ใจเราจะพร้อมอีกครั้ง ด้วยพลังแห่งความสงบ ก่อนที่เราจะหลับตาลง ขอให้ใจค่อยๆผ่อนคลาย ปล่อยวางสิ่งที่แบกมาทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อย ความกังวล หรือความคิดที่วนเวียนอยู่ในใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ผ่านไปแล้ว ไม่มีสิ่งใดต้องแก้อีกในคืนนี้ เพราะตอนนี้หน้าที่ของเรามีเพียงอย่างเดียว คือพักใจให้กลับมาสงบและอ่อนโยนอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ เบาๆ รับรู้ถึงลมหายใจที่ค่อยๆเคลื่อนไหว หายใจออกเหมือนปล่อยทุกอย่างให้ไหลออกไป วางความคิด วางความทุกข์ และวางตัวตนที่เราต้องแบกไว้ทั้งวัน ในความเงียบนี้ เราจะเห็นว่า ใจที่แท้จริงของเราไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้วุ่นวาย ความทุกข์ที่รู้สึกอยู่ เป็นเพียงคลื่นเล็กๆในใจ เมื่อเราไม่ต่อต้าน คลื่นนั้นก็จะค่อยๆสงบลงเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใจที่สงบย่อมเห็นความจริงชัดเจน เมื่อใจเรานิ่ง ความคิดก็เบา เมื่อใจเราวาง ทุกข์ก็คลาย ลองแผ่เมตตาออกจากใจเงียบๆ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปลอดภัย และหลับอย่างสงบ ขอให้คนที่เรารัก มีความสุข ปลอดภัย และหลับอย่างสงบเช่นกัน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีใจที่สงบ และเบาเหมือนสายลม ตอนนี้ ให้ใจเราเหมือนสายน้ำที่นิ่ง ปล่อยให้ความสงบค่อยๆไหลเข้ามา ผ่านลมหายใจ ผ่านเสียงที่ได้ยิน ผ่านความเงียบที่โอบรอบตัวเราไว้ ทุกเสียงคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ทุกความเงียบคือที่พักของใจ เมื่อเรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดต้องไขว่คว้า ใจก็จะคลายจากการดิ้นรน เหลือเพียงความเป็นปัจจุบันที่แสนเรียบง่าย และในปัจจุบันนี้เองคือที่อยู่ของความสุขอันแท้จริง หายใจเข้ารับรู้ถึงความสงบ หายใจออกปล่อยวางทุกความกังวล ปล่อยให้หัวใจเบา และนิ่งเหมือนดอกบัวที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ คืนนี้ ขอให้ใจของเราได้พักอย่างแท้จริง ไม่ต้องคิด ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องพยายาม แค่รู้ว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย และเรากำลังอยู่ในอ้อมกอดของธรรมะ ที่คอยโอบอุ้มให้เราหลับอย่างเป็นสุข ขอให้ทุกลมหายใจที่เหลือในคืนนี้ นำพาใจเราเข้าสู่ความสงบลึก จนกระทั่งเราค่อยๆหลับ อย่างมีสติ และเป็นสุข